สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับท่านที่ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่เขาชวา นะครับคนชอบเลี้ยงนกต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเอาเรื่องราว ของพิราบนะครับ พิราบนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่จริงๆ เขาก็เลี้ยงกันมานานครับประเทศไทยเป็น ถือว่าเป็นเป็นเป็นสมาคมที่ใหญ่แล้วก็หลายสมาคมด้วยครับเพิ่งศึกษาก็เลยเพิ่งได้ มาทดลองเลี้ยงนะครับ วันนี้เอาข่าวดีมาฝากนะครับพอดีได้ เห็นเด็กๆออกมาแล้วนะครับเห็นเปลือกไข่ไหมครับ อันนี้ทดลองเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงนะครับ พี่น้องที่สนใจก็ลองค้นหาดูนะครับ คู่นี้คู่นี้ก็กำลังที่จะไข่นะครับจริงๆไข่ชุดแรกนี้ อ่าไข่เสียนะครับไข่เสียตอนนี้กำลังผสมกันอยู่นะครับ ตัวใหญ่นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยไม่เคยดู ไม่เคยเล่นเท่ากับไก่แจ้เลยครับประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ก็ทำกรงเล็กๆนะครับทำกรงเล็กๆจริงๆกรงนี้เป็นกรงไก่แจ้ก่อนก็เลยเอามา เพาะนะครับอีกอันนี้ก็อีกอีกคู่หนึ่งครับ อันนี้ไข่ใบเดียวครับลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาไข่วันที่สิบหกนะฮะ สิบหกเดือนสิบเอ็ดก็น่าจะประมาณวันสองวันนี้น่าจะ ถ้าถ้าไข่มีเชื้อนะครับก็น่าจะเห็นตัว อันนี้เขาไข่วันที่สิบ สิบสี่นะครับ สิบสี่กับสิบหกนะครับไข่วันเว้นวันแล้วก็มาฟักเป็นตัววันที่สองกับสามนะครับ ตัวนี้หัวไข่ครับ หัวไข่มากนะครับ ดูครับ เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องดูกัน ว่าเขาดูดุมากเดี๋ยวได้ลูกโอ้ยดูหน่อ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 ยดูลูกหน่อยดูลูกหน่อยดูครับดูแต่ตัวอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะตัวเมียจะไม่ดุมาก ครับเห็นไหมครับเห็นลูกไหมครับสองตัว กำลังเหลืองๆครับอู้เขาจะเหยียบลูกครับ ไม่ควรไว้ก่อนตัวนี้ตัวผู้ครับดุมาก ดุครับดุมากเพิ่งฟักเป็นตัวเมื่อวานนะครับเดี๋ยวให้เขาเลี้ยงลูก อาหารนะครับที่ให้ไว้ก็จะมี อาหารลูกไก่นะครับอาหารลูกไก่แล้วก็จะเป็นพวกมิลเลตพวกอาหารนกเขานี่แหละนะครับข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ในส่วนของดินที่ใช้ นะครับก็จะมีดินเอียดแล้วก็มีอิฐแดงนะครับทางสมาคมทางผู้เลี้ยง ก่อนๆอาจารย์เขาแนะนำมาก็เลยให้ดูเพราะว่าเป็นช่วงที่ นกต้องอ่า อ่าต้อง เสริมอาหารเยอะนะครับช่วงเขาเลี้ยงลูกนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ทำกรงใหญ่อันนี้คือหัดเลี้ยงดูนะครับ หัดเลี้ยงดู จริงๆก็ พวกนี้เป็นนกพิราบแข่งนกพิราบบินอ่ะตัวนี้กำลังตัวกำลัง กำลังป้อนลูกอยู่นะครับไหนดูนี่ดูอันนี้เพิ่งเพิ่งไข่ใบเดียวเอ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งฟักใบเดียวนะครับเดี๋ยวดูเขากำลังป้อนลูก ดูครับดูเขากำลังขย้อนอาหารไหนดูอ่า อ่าโอ้ลูกได้กินแล้วครับปากเปียกแล้ว นะฮะอ่าป้อนลูกเลยลูก ก็อีกไข่หนึ่งกำลังน่าจะกำลังจะ เห็นอ่าเปลือกเริ่มแตกแล้วนะครับ ดูครับ ตรงที่อ่ะ ดูครับดูครับตัวเหลืองๆอยู่เลยครับตัวเหลือง ดูครับ ป้อนลูกเร็วเร็ว คู่นี้จะไม่ดุเท่าไหร่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ นะครับไม่อยากกวนเขานะครับ ดูไข่เท่ากับน้องๆไข่ไก่แจ้เลยนะครับดูเปิดไข่เขา ไหนดูสิ ดูสิลูก ดูหน่อยดูหน่อยตรงเหลืองเลยนะครับ ไหนดูดูอ่ะนี่อีกไข่ใบหนึ่งน่าจะ น่าจะไม่เสียนะครับไหนดูสิลูก ไหนดูหน่อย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 โอ้ ลองดูยังไม่อยากกวนนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยมาดูค่อยมาอัปเดตกันดูนะครับพี่น้อง อ่าค่อยติดตามนะครับอันนี้คือ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ประตูไฮดรอลิกเลยนะครับ ไฮดรอลิกหนังยางนะครับ เวลาเปิดให้อาหารเขาจะได้ง่ายครับ ทำแค่นี้แหละนะครับง่ายๆกรงแต่ว่ากรงต้องทำสองชั้นอยู่กันงูกันแมวด้วยนะครับเพราะว่ากรงไม่ไม่ห่างจากพื้นมากนะครับ กรงไม่ห่างจากพื้นมากนะครับ ตอนนี้ สองสองคอกนะครับ สองคอกมาแล้วเดี๋ยวยังไงพอโตแล้วค่อยจะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับอันนี้ไข่ยี่ไข่สิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับไข่วันเว้นวัน ดูดูครับพี่น้องแอบดูแอบดู แอบดูหน่อยเพราะเมื่อกี้เห็นกำลังจะป้อนลูก นี่ฮะเดี๋ยวให้อาหารลูก นี่ฮะนี่นี่แอบดูด้วยกันนะพี่น้อง เอากล้องเข้าไปแล้วเขาตื่น เขากลัวว่าเราจะทำอะไรเขาด้วยแหละนะครับ นี่ฮะ อืมกำลังป้อนลูกครับลุ้นกันครับ อันนี้ฟักเป็นตัวยี่อ่าวันที่สามนะครับก็คือวันนี้วันที่สาม สามธันวานะครับ แล้วก็ อีกใบหนึ่งนะครับลองลุ้นดูว่าวันนี้น่าจะน่าจะเห็นเป็นตัวนะครับ เพราะว่าอีกข้อหนึ่งก็พอ พอฟักก็ออกฟักต่อวันเลยนะครับออกมาพร้อมๆกันเลยใกล้เคียงกันนะครับแต่ตอนไข่นี่ไข่ไข่วันเว้นวัน โอเคครับพี่น้องยังไงก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบสงสัยอะไรยังไง ก็ทักมานะครับสามารถที่แนะนำได้เท่าที่รู้นะครับแต่ว่าก็มีอาจารย์หลายท่านในกลุ่มก็ให้คำแนะนำอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ